สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มังกรจะพา
ไก่
ไปดูอะไรนะ
ดูไก่
ไก่ภาษาอังกฤษคืออะไร
Chicken
Chicken โอเค let's go
ดูนี่นี่
นี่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 ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย ว้าว สวยไหม
นก
ไม่ใช่นกคือไก่ฟ้าสีทอง
ฟ้าสีแดง
สีทอง
สีทอง
เอาไปฝากตาสักไหม
อุ้ย มีสีดำด้วยนะ
ใช่
ฮ่าเย่เย่
ฮัลโหล
เข้าไปจ้ะ
มีอะไรอีกเนี่ย ดูสิ อันนี้ไก่ฟ้า Lady
ไฟฟ้าเราดี
แอม โฮท
นี่มันอยู่บน
ใช่ สวยไหม ว้าว เอ๊หลบพี่เขาหน่อยครับหลบหน่อยครับ <laughs> พี่เขาเอาอาหารให้ไก่เห็นไหม ว้าว นี่คือไก่อะไรเนี่ย ไก่ฟ้า โอ้โหมังกรหางยาวมากเลย ไก่ฟ้าลีฟ
ทำไมไก่ออกมันออกมาแล้วนี่อ่ะ
ใช่ ไก่ฟ้าลีฟ ไก่ออกมาเต็มเลย ข้างบนหัวมังกรก็มีนะ ข้างบน
มีนกยุงด้วย
นกยูงด้วยเหรอ
นี่ไง
ว้าว
อ๋อ
นกยูงด้วย มังกรชอบนกยูงไหมลูก
พอไปนกยุงออกมา
ใช่ เขาปล่อยนกยูงมา สวยไหมนกยูงสวยไหม นี่ไก่สีขาว
ไหน
นี่สวยมากเลย
อ๋อมันอยู่ในนี้ ไก่สีขาวมันอยู่ข้างบน
ใช่ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี เห็นไหมข้างบน ข้างบนนั่นไง เห็นไหม
มันลงไม่ได้
ลงได้ มันบินขึ้นไปไง
นี่
ว้าว ชอบไหมลูก
นี่ตัวนี้
เข้าไปดูนกยูงใกล้ๆไหมลูก เข้าไปดูนกยูงใกล้ๆไหมนกยูงกินอาหารอยู่เนี่ย
นี่
เหรอ เข้าดูนกยูงใกล้ๆไหมลูก นกยูงสวยไหม
เฮ้ย
ว้าว
มันชอบอาหารได้อ่ะ
ใช่
กินอาหารในนี้ล่ะ
ใช่
เฮ้ย
มังกรจะกินอาหารกับ
ข้าวลื่นอ่ะ
มังกรจะกินอาหารกับไก่ไหม นี่ชื่อตัวนี้ไก่ฟ้าหลังขน หลังขาว
ผม ร่างกาย
ใช่
นี่
อุ้ย มีที่อาบน้ำไก่ด้วย
ที่อาบน้ำไก่
ใช่ ให้ไก่อาบน้ำตรงนี้ไง อันนี้เขาเรียกไก่ป่าลูก
ไปป่ะ
ใช่ ไก่ป่า